ครับวันนี้เรามาดูรถบรรทุก 4 ล้อกลาง isuzu nlr 130 ครับ รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการน้ำยารั่วครับ น้ำยาในระบบเหลือน้อย นี่ครับน้ำยาแทบจะหมดเลยนะครับ แล้วก็ เราก็ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็ ดูตามคอมเพรสเซอร์ตามท่อ เราไปเจอจุดรั่ว หนึ่งจุดก็คือ แผงรังผึ้งแอร์นะครับ ที่อยู่ใต้ท้องรถ จะเห็นได้ว่ามีคราบน้ำมันเกาะอยู่ เป็นวงๆหลายจุดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดแผงออกมา เช็ครั่วแล้วก็ จะทำการถอดตู้แอร์มา ล้างทำความสะอาดครับ ครับ เราถอดแผงแอร์ออกมาดูก็สภาพ รั่วหลายจุดครับ อาการนี้คือต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์ให้ ครับ ตรวจเช็คก็เจอ อีกหนึ่งตัวครับที่เสียคือมอเตอร์พัดลมระบายความร้อนครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ใหม่ให้ครับ ช่างเรากำลังจะทำการถอดตู้แอร์ออกมาเช็ค ล้างทำความสะอาดครับ ก็นี่สภาพตู้แอร์ครับ เรากำลังจะถอดดึงออกมา นี่ครับ ก็ค่อนข้างสกปรกครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ล้างทำความสะอาดให้ครับ นี่คือสภาพตู้แอร์ ที่เราถอดออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าฝุ่น ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าตู้แอร์ยังใช้งานได้ครับ ไม่มีรั่วซึม เดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดให้ครับ ขั้นตอนการล้างตู้แอร์ครับ ครับก็หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดตู้แอร์ก็ สภาพดีครับเหมือนใหม่ สะอาดครับ แบบนี้คือเย็นแน่นอน ก็มาดูขั้นตอนการล้างทำความสะอาดภายในให้ครับ ก็กำลัง เช็ด ฝุ่นที่เกาะคราบสกปรกอยู่ครับตอนนี้ ครับเรามาดูแผงแอร์ที่เราจะเปลี่ยนกลับเข้าไปให้ลูกค้านะครับ ก็นี่คือแผงใหม่นะครับ ก็คอมโบล่าครับ งานมาตรฐานใช้ได้ครับ ส่วนนี้คือมอเตอร์พัดลม ก็เป็นแท้เดนโซ่ครับ ใช้ยาวๆครับ นี่แผงเดิมครับ มอเตอร์ครับ ล้างกล่อง blower ให้ครับ ครับก็หลังจากที่เราประกอบแผงแอร์แล้วก็ตู้แอร์เข้าไปก็ตอนนี้ทำการเติมน้ำยา test ระบบอยู่นะครับ ก็ตอนนี้มาดูค่าเกจกันครับ ค่าเกจก็ปกติครับ low ก็ประมาณ 25 high ก็ประมาณ 200 ตามจังหวะตัดต่อของพัดลมนะครับ มาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารกัน ก็ประมาณ 6.9 ครับลดลงต่อเนื่อง มาดูงานประกอบครับแผงใต้ท้องรถ ก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนแผงให้ใหม่เรียบร้อย มาดู ภายในรถกันหลังจากประกอบตู้แอร์ไปแล้ว ก็เรียบร้อยครับ งานประกอบเข้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคม โทร 0899211805 ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม